สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับการ Reaction Behind the Scene thamepo อี พี ที่ ห้า และ หก นะจ๊ะ ไปไปเริ่มดูเบื้องหลังกันเลยดีกว่า
มาดูในกล้องดีกว่า เดี๋ยวพี่บอก
สวัสดีครับ
วันนี้มาพร้อมกับความสดใส
วันนี้มาในลุคของของจุนนี่
อ่ะ
เรามาถ่ายกันที่ห้องจะบอกว่าเย็นมากอากาศ วันนี้แต่งตัวเข้ากับสภาพอากาศก่อนอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่
ทีมเสื้อผ้าวีแล้วนะ
ผมมีคนหยิบมาให้ใส่เฮ้ยหมายถึงว่ามีคนหยิบมาให้ผมใส่
ทีมเสื้อผ้าโดนอีกแล้ว
ไม่แต่ว่าอันนี้ก็ใส่เสื้อผมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เสื้อผมเอง
คาร์ดิแกนมันของพี่โป้เปล่า
ของจุนจุนก็ชอบใส่คน taste ดีครับใส่
ใช่ป่ะ
โอ้เออแต่ลุคนี้ดี
แล้วถ้ามีอะไรเนี่ยมาบอกพี่เลยนะพี่จะเป็นคนรายงานคุณเขมิกาเอง
ยังอยู่
จัดไปสักหนึ่งบทเพลง
อ่ะ
เพลงอะไรดีอ่ะ ผมไม่ได้จับกีตาร์มานานมาก
อ่า
ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ไอ้นี่ไงแคมปิ้ง
นายแบบเวอร์
จบแล้วเหรอคุณพี่แป๊บเดียวเองไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ เออ
ปิดเสียงด้วยนะ
หาแต่ละคน อ่า ไอชุดซูโม่น่ารักมากตอนเห็นในเรื่องอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมซ้อม Idol Fight เฮ้ยบีผมหน่อยผมต้องการกำลังใจในการไปสู้เนี่ย
ชนะแน่
ไอ้มุมไอ้มุมน้ำเงินนี่มันน่ากลัว
ชนแม่งเลยโอ้โห
ผมต้อง
มันต้องต้องขึ้นสูง
ไหว้คู่ก่อนวะ
ไหว้ไหว้
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Idol Fight ปีนี้ไลแคนต้องชนะไลแคนต้องชนะ
อ่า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 
ตลกตลก
เออ เออ นี่
แล้วแคมต้องชนะ
ใครเขาคิดฉากนี้อ่ะ น่ารักมากเลยดิ แต่ละคนอ่ะ
ได้ปะได้ไหมพี่ก๊อฟ
มามาเขาร้องเพลงร้องเพลงหน่อยฉันเคยบอก
ถ้าผีเข้าปากเขาจะเพลงอย่างนี้
นี่
คนที่ใจมัน
ไม่ต้องนิ้วนิ้ว
พูดสิ
ตาใส่ชุดซูโม่เนี่ยบอกเลยว่าแดดเนี่ย
โอ๊ย
ผัดไม่เหมือนตอนนี้เลย
เคมีคู่นี้คืออะไร คุณพี่
เนี่ยตอนหลังแทนต้อง
ตามมานั่นแหละตกมาให้แล้วชุ่มชื่นหัวใจ
ตอนแรกร้อนมากอยู่นี่ก็ฝนตกเลยใช่แต่ซีนเมื่อกี้ถ้าพูดถึงความร้อนก็สนุกดีแบบเป็นซีนที่ผมว่า คงไม่คงไม่คิดว่าจะจะได้เห็น
กิ้งลงอะไรก็ว่าไป
ใช่ก็สนุกดีครับก็
ฮะจบแล้วคุณพี่ยังดูไม่รู้เรื่องเลยจบแล้ว นี่ นี่ไงมาหาถึงคอนโดแล้วก็ไปกลับนี่แน่ ว้าว
ใกล้กว่านี้คิดเลย
ดีมากคุณพี่ใกล้กว่านี้นี่แหละนี่แหละ
เขาตีบอกอันเนี้ยจริงๆหน้ากล้องเป็นอย่างนี้แหละแต่หลังกล้องเขาหลัง
เออ อ่ะ นี่ นี่แน่ นี่แน่
ไอ้ต้องแข็งแรง
เธมโป้คือเป็นคลิปออกกำลังกายไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในซีนคือถอดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ดีคุณพี่ฉันชอบ I love ฉากนี้ ขอให้มีบ่อยๆ จะดีมาก
ไม่อยากจะเชื่อ
มึงลืมแล้วไอดอลมีความรักไม่ได้นะเว้ย กูคงเป็นมาสต่อไปไม่ได้แล้ว
อ่ะ
มันติดเกม
เอ
ไม่ได้ไม่ได้ เออเอออันนี้ดีกว่า
เอ้ย
Five six seven eight น่ากลัวที่เธอรัก ฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักเรื่องวันนั้นกับวันนี้เรื่องคนนั้นกับคนนี้เชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนเก่า
น่ะ
จึงโชว์ให้เธอนั้นไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ไม่ใช่ทำให้เธอมีความรัก
ไหนชื่อชื่ออะไรนะเพลงชื่อเพลง
เออ
ความรักไม่น่ากลัวอย่างนั้นเอ้ยความรักไม่น่ากลัวขนาดนั้น
เออ
trust me นะครับฟังกันเยอะนะครับ
อืม
โอ้โห มาย้ออะไรล่ะฮะสร้างแต่เรื่องเนี่ยวงเมอร์นะวงมา เอาใหม่ ฟังพี่นะ จะกินอามาเลยอาอาอามาเลย เมื่อกี้ยังเห็นใช้โทรศัพท์อยู่เลยฮะใช้คิวครับ ไม่เคย
ซีรีส์ยากก็ร้องไห้พี่กุ้ยทำไมแอบเปิดคณะตลกอ่ะ
นักแสดงเริ่มหิว
หิวไง
เอาอีกไหม
นี่เหรอเดี๋ยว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 นี่อะไรเอามือออกมา
มอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่อะไร นี่
ทุกคนต่างใช้พลังงาน
อยากได้ช็อกโกแลตตรงนั้นน่ะตรงโต๊ะนั้นน่ะอยาก ถ้าไม่มีเจ้าของก็เดี๋ยวหาเจ้าของให้
ถ่ายไม่ได้นะคะที่ซ้อมคอนนะคะเออนี่นาย
เอ้ย
นี
เอ้ยเอ้ย่เอ้ยบัตรหมดแล้วนี่
โอ้ยบัตรหมดแล้วพี่นาได้ข่าวคอนเสิร์ตบัตรหมดรู้สึกไงบ้างคะ
คอสตูมยายนาโนนั้น เลิศเกิน
หมดแล้วนะครับก็อย่าลืมไปเจอพวกเรานะครับเออมัน
ยี่สิบเอ็ดกันยาครับ
อันนี้ไม่อันนี้ลงตอน
อ่า
อันเนี้ยลงปุ๊บ
ตอนเราเล่นไปแล้วเนี่ย
หลังซีรีส์
เล่นไปละ
อันนี้เราเล่นไปแล้วผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาเชียร์พวกเรานี่เราปลื้มปริ่มสุดๆไปเลย
เออ
จริงได้ข่าวว่าคนดูล้นฮอคือต่อให้คนที่ไม่ได้บัตรอ่ะแต่เขามาดู live streaming แต่ดูข้างๆฮอเราเลย
แล้วได้ข่าวว่าในโชว์เลโก้นี่โอ้โหใส่เสื้อแบบปิดทั้งตัวเลยไม่มีเห็นเนื้อเลยตามบางหมีชอบเลยแบบ
หล่อจ้า
อ๋อได้ข่าวว่าวันนั้นคุณกินเยอะพุงตุ้ย มันเป็นยังไง
อ๋อ ก็มันหิวอ่ะซ้อมเยอะหิวเป็นธรรมดาเนาะก็เลยอ้วนขึ้นไป
สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีครับ
วันนี้วิวสวยปะ
สวยยุงกัดด้วย
ยุงกัดเอ้าเอ้าหลบกล้อง
เธอหรือเปล่าคือคนที่ไปถ่ายภาพตัวนั้นอะ
ใช่ ทำไม
เธอจะก็จะตามเรากินกลับบ้าน
ทำไม
ที่ล้มใช่ปะ ล้มแรงจริงคือพื้นแม่งแตกเลยอะ
ทำไมกลายมาเป็นเมาส์เราเฉย
น่าสงสารเนาะต้องรอไปติดตามภาพ
เบื้องหลังอันดับหนึ่ง
จริงค่ะ
น่ารักขอบคุณนะคะ
เนี่ย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ท้ายแล้ว
ตอนสุดท้ายแล้วของฟาโยค่ะเป็นตัวละครและตัวแรกที่เราปิดไป
อืม อือหือเศร้าเลย
เศร้า
นี่
ทุกคน นี่พี่แก้มอ่ะแฟนกูเอง
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction เบื้องหลัง เธมโป้ อี พี ห้า และ อี พี หก แป๊บเดียวมาก เหนื่อยใจมาก ทำไมมันถึงมีแค่นี้เราฉันบ่นไปกี่เรื่องแล้วเนี่ย หาคุณพี่มันไม่สะใจเลยเบื้องหลังแต่ละตอนนี่แบบเศษเสี้ยวเศษเสี้ยวทางนั้น แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค เบื้องหลังยังพอมีให้ฉ่ำอยู่ เบื้องหลังน่ารักมาก จริงๆ โอเคก็เดี๋ยวรอ Reaction thamepo อี พี ที่เก้าเนาะ เดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดจ้ะ อ่ะทุกคนดูเสร็จแล้วก็แยกย้ายนะจ๊ะ ขอตัวไปนอนก่อนจ้ะ อันยองอาเซโยค่ะฮากิมิดาไม่ไหวแล้วค่ะ